หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ งั้นนี่เลย LAWABUX มีทั้งบริการเติม Roblox แบบกลุ่ม PUBG Free Fire แล้วก็ Valorant แล้วก็บริการฟาร์มต่างๆ หรือว่าจะเป็นไอเทมภายในเกมต่างๆ สามารถเข้าไปเติมก็ได้ที่เว็บเว็บเดียวเลย
Legend Piece เกมเหี้ยอยู่เนี่ย เอาครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ครับเราอยู่กันใน map หนึ่งนะครับ ซึ่ง ทำไมโซโลกูไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ไปตัดที่ทำดาบใครวะน่ะ นี่แบบ Legend Piece ครับคุณผู้ชม ซึ่งผมเพิ่งไปเจอมานะฮะแล้วผมก็ไปดูใน YouTube มาไว้ซึ่งแบบนี้นะครับ เหมือนจะไม่ใช่โมเดลฟรีไปคุณผู้ชม ผมเลยเลือกมาอัดในวันนี้ จริงๆ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับ เนื่องจากว่ากูแม่งเจ็บร้อนในใช่ไหมเลย เป็นร้อนในเนี่ยนี่ แล้วก็อย่างหนึ่งที่กูมาอัดก็คือกูเจอ นี่เลย game pass ผลแซราคา 1,000 Robux ว้าว กูไม่มีตังค์คือที่แรกเว้ยคุณผู้ชมผมสารภาพเลยว่าที่แรกผมกะว่าจะซื้อผลแซนเลยเพราะว่ากู <laughs> คิดว่ามันขายราคา 100 Robux ไง ผมมาดูรอบแรกเว้ย คือนึกว่าแบบ 100 Robux ไง แต่พอมาดูดีๆ เอ้ามัน 1,000 Robux นี่หว่า นี่คือกูสารภาพตรงๆเลยว่ากูโง่เอง แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าดาบโยรุมันราคา 100 Robux พอดี ซึ่งกูมี Robux อยู่แค่เนี้ย เนี่ย ซื้อดาบโยรุก็พอแล้ว แม่ง ที่แรกกะจะซื้อผลแซน โอ้กลายเป็นว่ากูไม่ได้ใช้เลยเป็นไงล่ะ นึกว่าขาย 100 Robux โถเอ้ย โอเคเข้าเกมดีกว่า โอ้ย เปิดเซิร์ฟ VIP ก็99 Robux เลยว่ะคุณผู้ชม ไม่เป็นไร เซิร์ฟธรรมดาก็ได้ Robux เพิ่งเติมไปกับดาบโยรุเอง เฮ้ย มีเพลงเลยว่ะเฮ้ยเข้ามาก็มีเพลงเลยอ่ะ ผมปิดเพลงได้ไหมเนี่ย โอเค มันนี่เพลงแล้ว เฮ้ย โอ้โห นี่ไงเพลง พอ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 แม่งลิขสิทธิ์เวน ในด้าผมว่านี่เหรอโยรุทำไมมันได้มา2อันเลยอ่ะ เขาบอกว่าเกมนี้นะครับไม่มีการอัพ stat อะไรทั้งนั้นนะครับ คือถ้าเราจะโหดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับผลปีศาจนะครับ คือถ้าผลปีศาจโหดเราก็โหด อันนี้คืออะไรอ่ะ Starter Devil Fruit ราคา 2,000 อันนี้คือ Random Devil Fruit แล้วเขาบอกว่าพวกผลดีๆนะครับมันจะซ่อนอยู่ในจุดลับต่างๆใน map ซึ่งตอนนี้กูมีดาบโยรุแล้วไม่รู้ว่ามี skill อะไรบ้างเนี่ย skill Z อ๋อมีขึ้นดาบ skill X อะไรเนี่ย ขึ้นดาบฟันรัวเหรอผมต้องทำยังไงครับ มันจะมีมอนให้ผมตีไหม monster เอ้าทางนี้ขึ้นไม่ได้ เนี่ย นี่วะมี quest ไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มี quest นะฮะ โอ้ยโอ้ยทำไมแอนิเมชันมันไม่โหลด เดี๋ยวนะ แอนิเมชันมันไม่โหลดอ่ะ โอ้ level up โอ้แป๊บเดียว กูเลเวล6แล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มีผลแมกมา เอาไงอ่ะ อยากตายไหมล่ะ ดาบกูโหดนะ เอ้า เฮ้ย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 ขอโทษครับลูกพี่ ผมขอโทษครับพี่ มีผลแมกมาทำโหดไอ้เวนกูมีผลก่อน มา2,000ได้ไหมเดี๋ยวกูเก็บให้ได้2,000ก่อน โอ้ย ไอ้นี่มันมีผลแมกมาคุณผู้ชมมันมาฆ่ากูทำไมวะเนี่ย NPC Data เดี๋ยวสินี่คืออะไรครับ อ๋อเหมือนห้องนี้จะบอกว่าฆ่าแต่ละตัวได้อะไรบ้างนะครับ พวกบอทพวกนี้ที่กูฆ่าเมื่อกี้ได้ตัวละ200อันไหนได้เยอะสุดเนี่ยน่าตัวนี้นะ4,000เวลีโอ้ดูทรงน่าจะฆ่ายากน่าดูฆ่าตัวพวกนี้ก็ได้วะซีซี200เอาให้ถึง2,000ก่อนเดี๋ยวลองสุ่มผลปีศาจมาดูจะได้ผลอะไรแอนิเมชันมันไม่โหลดอะคุณผู้ชม คือกูฟันแล้วแบบท่าดาบมันไม่มาเห็นไหม แอนิเมชันมันไม่โหลดเว้ยนี่แน่นี่แน่ฟันต่อจากเมื่อกี้เออมีเงิน1,200แล้วเว้ย stat ไม่ต้องอัพใช่ไหมมี point อยู่15เอาไปอัพได้แค่เลือดเหรอหรือว่ายังไง โอเคชัดเลย คือเอา point นะครับไปอัพได้แค่เลือดคือกูไม่ต้องเลือกเคียอะไรเลย เพราะว่ามีให้เลือกเยอะก็คืออัพ HP อัพได้แค่เลือดนี่กูใช้กูเลือดครับแปะอะไรวะเนี่ยโอ้ยจะตายเฮ้ยมีเงิน1,800ละก็ได้ละก็ได้ละขอผลดีเถอะ starter devil fruit ใช่ไหม แต่มันก็น่าจะไม่ดีหรอกครับเพราะว่ามันเขียนเป็น starter devil fruit อะเขาบอกว่าความโหดของเรามันจะขึ้นอยู่กับผลปีศาจเลยถ้าผลโหดเราก็โหด จัดไป มา มา ขอแจมแจม อะไรเนี่ย ผลอะไรวะ มาดูสิ อะไรเนี่ย ผลโจเกะ ผลอะไรวะ ผลลิ้นเหรอ ผลอะไรอะคุณผู้ชม มันสั่นๆอย่างเดียวเลยอะผมไม่เห็นเอฟเฟกต์อะไรเลย น้ำลายเหรอ หรือว่าหนามหนามเหรออ๋อหนาม อ๋อผลหนาม โอ้แม่งไม่ดีเลยว่ะ ลองเก็บซื้อ12,000ไหม ผมว่า12,000น่าจะดีกว่านะฮะ โอ้ ก็ใช้ได้นะ แต่ดาบกูน่าจะดีกว่าคุณผู้ชมเลเวลก็อัพอีกแล้ว แล้วอาจจะรู้ว่านี้มันแตกต่างกับเมื่อกี้หรือเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย กูว่าอันนี้แรงกว่านะ ไอที่อยู่ช่องที่4เนี่ย นะ อันนี้ทีละ5อันนี้เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย เอ้ยก็มันต่างกันนะเนี่ย หรือเปล่า อันนี้ skill เดียว15 damage อันนี้ ก็15 damage เออไม่ต่างกันนี่หว่า <laughs> ไม่ต่างกันนี่หว่ากูคิดไปเอง <laughs> ผลหนาแม่งไม่ดีเลยว่ะ นี่แหละเขาบอกผลปีศาจทำให้เราโหด คือถ้าจะโหดก็ต้องมีผลปีศาจดีๆใช่ไหมอัพเลือดก่อน อัพเลือดเยอะๆอัพเลือดเยอะๆเราไปดูที่เกาะอื่นมีเกาะไหนบ้างเนี่ย เรือ ขายเรือใช่เปล่า spawn มา โอเค โอ้ย เอากูตกโลกเนี่ย เอาไปเรือกูเราไปจะปล้นเรือกู เรือกูไป จะไปด้วยจริงๆเหรอ ไปจะไปด้วยก็ไปมา แล้วไปเกาะไหนก็ดีวะเกาะที่สามารถแบบมีจุดฟาร์มให้เราฟาร์มได้เงินเยอะๆผมว่าเกาะข้างหน้าผมน่าจะฟาร์มได้เงินเยอะนะเฮ้ยเฮ้ยใช่ผลอะไรวะทำไมมันเร็วจังอะเอาแม่งขึ้นเรือมาทีละคนละ มันก็ไป spawn เรือสิวะเรือมันก็ spawn ฟรีจะขึ้นเรือมาทำไมเนี่ย มาลองดูเกาะลิงเหรอวะ มีจุด set spawn ไหมมันมี set spawn ไหมวะคุณผู้ชมเดินหาก่อน ลิงเหรอ มันจะล้อกูเป็นลิงเหรอ ฮะมึงล้อกูเหรอเฮ้ยระวังระวังน้องชาย เฮ้ยแม่งเลือดเป็นร้อยเลยว่ะคุณผู้ชมโอ้ยตีแรงด้วย แล้วมันประเด็นคือมันเหมือนมันจะไม่มีจุด set spawn เลยเนี่ยถึงมีวะ ผมแม่งตีแรงว่ะว่าหมดแสนพันเราต้องโหดแน่เลยใครซื้อก็เอาให้รีวิวได้นะครับ ว่ามันต้องโหดแน่เลยว่ะผลแซน เฮ้ยอันนี้ผลอะไรอะโมจิเหรอ เหมือนใช่นะครับแล้วมีจุด set spawn ไหมเนี่ยเหมือนจะไม่มีนะ เหมือนจะไม่มีเหมือนจะไม่มีคุณผู้ชมมันแรงว่ะมันตีแรงมากเลยอะมันได้ตัวเท่าไหร่เนี่ย200เอง ได้ก็ไม่ค่อยจะเยอะ ตีก็ยากกูกลับไปตีตัวเก่าดีไหมเนี่ยตัวเก่าได้ตัวละ100เอ้ย ดูดิมันคนจะหวังจะมาตีกูด้วย เออ เฮ้ยกลับไปตีตัวเก่าอ่ะดีแล้ว ตัวนี้แม่งได้ไม่คุ้มราคาเท่าไหร่เลย นี่ 2,000 ละของดีต้องมาแล้วป่ะคุณผู้ชมเฮ้ยใครให้ผลกูเนี่ยเฮ้ยใครให้ผลอะไรผมวะ อะไรอ่ะกินดูก่อน ผลอะไรครับคุระจีเคใครให้ผลกุระกูเนี่ยไหนลองดูสิ เฮ้ยมีคนใจบุญให้ผลกุระกูมาเฉยเลยว่ะถึงจะไม่ใช่ผลแซน อุ้ยเหมือนจะแรงนะหรือเปล่า เหมือนจะแรง หรือเปล่าวะ มันแรงไหมเนี่ยมันก็เหมือนจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยอะ ลองสุ่มผลปีศาจดีกว่า 2,000 จัดไป ได้อะไรเนี่ย ผลอะไรวะสปริง โอเคกูไม่เอา กูว่ากูระดีกว่าสปริงอีก กูระมันดีกว่าสปริงอีกผมดูว่าจะสปริงนะครับกูไม่เอา กูระมันต้องดีกว่าขนาดคนนี้ยังโยนทิ้งเลยเฮ้ยฟินิกแม่งเท่ว่ะ ว่ากูระดีกว่าสปริงอะถูกละก็ damage ก็ใช้ได้อาจจะไม่ได้ดีมากนะฮะเฮ้ยทุกคนเหมือนคนนี้เขาจะ AFK ตรงนี้นะครับ ไหนดูสิ เฮ้ยเขามีผลดีว่ะ AFK ตรงนี้แล้วกูทำได้บ้างไหมเนี่ย นี่แน่ กูทำได้หรือเปล่าวะ เหมือนจะไม่ได้นะครับ เฮ้ยทำไมเขาทำได้อ่ะโอ้เสียดายว่ะเขาแม่งไปฟาร์มตรงนั้นเฮ้ยเฮ้ย แล้วใครให้ผลแซงกันมาเนี่ยเฮ้ยผมไม่ได้ซื้อนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยว จริงเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเรามีแอดมินแอบเข้ามาในเซิร์ฟอ่ะ เฮ้ย โอเค มาว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวบางคนแม่งบอกพี่แม่งมึงเตรียมกันหรือเปล่าไม่ได้เตรียมนะครับอันนี้ไม่ได้เตรียมจริงๆเฮ้ย <gasps> อันนี้ไม่ได้เตรียมจริงๆนะครับบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้เตรียมจริงๆคือกูไม่รู้เรื่องเลย game pass ก็ไม่ได้ซื้อนะครับแล้วกด refresh ให้ดู เฮ้ยเหมือนผลแซนเขาจะปรับราคาลงแล้วว่ะเพราะฉะนั้นมาซื้อกันนะครับเขาปรับราคาลงแล้ว เอาว่าเดี๋ยวกูรีวิวให้ดูแล้วกัน skill Z เป็นเหมือนกระดูกนะครับ skill X เป็นยังไงเนี่ย โอ้เป็นกระดูกที่โหดและเข้มข้นกว่าเดิม skill C ล่ะ เป็นระเบิดผลแซนว้าว เฮ้ยผมไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับคือ แอดมินเข้ามาเซิร์ฟหรือเปล่าหรือว่าแบบ มันแบบมีระบบการ gift ผลให้กันหรือว่าแบบมีคนใจดีเปย์ให้กูนี่ผมไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชม อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆ ไหนเพราะฉะนั้นผมฟังตรงนี้ได้แล้วดิใช่ป่ะ ต้องกระโดดขึ้นตรงนี้ก่อนขึ้นตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ แล้วกูจะฟาร์มตรงนี้ได้ใช่ไหมตุ้ม ไม่คุ้มไหมเนี่ยไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มว่ะ <laughs> กลัวไม่คุ้มว่ะทุกคนกลัวไม่คุ้มจริงๆ ไปหาบอทโหดๆฟาร์มดีกว่า อยากบินได้อ่ะผมบินไม่ได้อ่ะ อยากมีบอทที่บินได้ว่ะ ไปเอาเรือก่อน เกมนี้ก็สนุกนะครับแบบสุ่มผลปีศาจเดียวใช่ไหมไม่ต้องเก็บเงินสุ่มผลก็พอไม่ต้องฟาร์มนะครับ คือถ้ามีผลโหดก็คือมึงโหดไปเลยเว้ย นั่นแหละ มีผลโหดก็คือมึงโหดไปเลยเดี๋ยวเอาเลือดก่อน นี่ไหนนี่ไหน เกาะไหนวะมันจะมีบอทที่โหดที่สุดผมว่าเกาะข้างหน้าผมหรือเปล่าวะน่ะที่เป็นรูปภูเขาไฟใช่ไหมต้องเป็นเกาะนั้นแน่ๆเลยเว้ยทำไมเกาะมันไกลจังวะเหมือนกูไม่ขยับเข้าใกล้เลยไกลแค่ไหนก็คือใกล้อะเปล่าวะเนี่ยมันทำไมผมไม่ขยับเข้าใกล้เลยวะทุกคน เหมือนมันห่างไกลขึ้นทุกวันเลยว่ะ มามีไหมเนี่ยมันจะมีไหมวะเกาะนี้ เอ้ยอย่าบอกว่าเกาะนี้ไม่มีบอทอะไรเลยอะ ไม่มีบอทเลยเหรอเนี่ย โอ้ my god เฮ้ยมีอยู่ นี่ไงจุดซื้อผลลัพธ์ เฮ้ยโกมุกเคียโฟ ว้าว ฮะ เริ่มแล้วผมมาลอยมาเมื่อกี้เหรอแล้วมันคืออะไรอะ กินดูดิ ฮะ เค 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 จริงจังปะเนี่ย เดี๋ยวนั่นว่านั่นแหละว่าเนี่ยที่กำลังลอยอยู่เนี่ยว่าใช่คุณผู้ชม Passive Bug เฮ้ยเฮ้ยแอดมินลงเซิร์ฟจริงๆด้วยว่ะ เป็น Gear 4ที่ค่อนข้างประหลาดนิดนึงนะฮะคุณผู้ชม เป็น Gear 4ที่แบบเป็น Gear 4ที่แขนนะครับ <laughs> Gear 4ที่แขนนะครับคุณผู้ชมครับ น่าสนใจผมว่าน่าจะ bug นะครับเขาเขียนว่า passive bug อ่ะ น่าจะ bug แหละเดี๋ยวรอเขาแก้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม โอเคครับเอาไว้ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงประมาณนี้ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และใครด้วยนะครับก็สำหรับคลิปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับใครที่อยากเข้ามาลองเล่นนะครับผม ให้มาลองครับผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าของบ๊ายบายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครด้วยนะครับเฮ้ยแบบนี้สนุกนะเนี่ย เป็นใครที่สนุก ก็ไปหาเอานะครับว่าผลวิชาแต่ละคนแม่งขายตรงไหนนี่กูมาแบบฟุกๆแล้วก็แบบเหมือนกูจะเจอวิญญาณที่แบบเป็นวิญญาณเทวดาหรือเปล่าให้ของกูเนี่ย <laughs> กูเจอเทวดาหรือเปล่าวะ เหมือน <laughs> กูเจอเทวดาเลยเฮีย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย see you again later ขอตัวเอาหมัดกู แม่งเอ้ยเทวดาขอชนเทวดาสักหมัดเถอะอะไม่เผยตัวให้กูเห็นด้วย
ใจ ฉันไม่เคยคิดมีใครบางทีแค่อาจจะเพ้อตามภาษาผู้ชายทั่วๆไป
แก้วตาอย่าเพิ่งเมินคิดถึงเธอเหลือเกิน